ฮัลโหลครับกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเอาเบสใน Robloxian High School นะ ไม่ใช่ RB Battle นะ รอบนี้ผมมากับ รหัสหลักนะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ chun party นะ ซึ่ง chun party เขาเล่นเกม RB Battle อีก map หนึ่งก่อนนะ ให้คุณอะเวลาเข้ามาในเซิร์ฟวีไม่ให้คุณอะรีบวิ่งเข้ามานั่งเก้าอี้นี้เลย คือกด shift นะฮะ กด shift แบบว่าเดินกด W warp กดตรงนี้ แล้วกด school แล้วก็กด shift วิ่งมาเลยนะฮะ ไม่ต้องแต่งตัวเหมือนผมแง่กีก้างเมน แล้วพอกดวิ่งมาปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีรอ8:04 แล้วกุญแจก็จะเกิดด้านหลัง ให้โหลดที
หน้าจอ
แล้วให้กด E ฮะ แล้วก็วิ่งไปเลย กด shift วิ่งไปเลยนะ วิ่งไปในห้องของนี่ มันจะมีกองฟางอยู่แบบนี้นะฮะ
เอาไว้ต้อง
วิ่งเข้าประตูไป ซึ่ง
เนี่ย
ตอนนี้นะ อันที่ผมแนะนำมากที่สุดก็คือกด Dress up นะครับ แล้วก็กดไปที่
อยู่
เนี้ย กด Often อันนี้นะ แล้วกด สปองนิฟนี่เนี่ยครับ แล้วก็กดมาที่ turn ใช่ไหมฮะ แล้วกดตรงนี้ให้ปรับขาสั้นหาขาเล็กสุด
หลัง
แล้วกดเริ่มเลยนะฮะ นั่นตัวนี้เดี๋ยวมันต้องปรับนะฮะ ปรับแค่ให้ขามันเล็กลงนะฮะนี่นะ แล้วก็กดปักกัวไปนะฮะ ถ้าตายมันไม่มีจุด checkpoint ให้นะฮะ แล้ว ผมก็บอกว่า ทำไมผมไม่ใช้ถึงไอตัวที่มันบินในอันนั้นใช่ไหมมันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ไม่ได้ เนี่ยอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้เห็นไหมฮะ อันนี้นะมันจะทำมันเวลากระโดดมันต้องรีบกระโดดนะมันเดี๋ยวมันหาย ไปเรื่อยๆไปลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ
ต้นนิดเดียว
ตอนนี้ฮะเขากำลังหัวร้อนกับแมป RB Battle นะฮะ
หัวร้อนละเงียบปากเลย
ครับ
ฮะ
เมื่อกี้จริงๆอ่ะผม น่าจะกระโดดเฉียงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ยังไงก็รอดถ้ากระโดดเฉียง เอามาเมื่อกี้ไม่ท้าเมื่อกี้ไม่ท้า ถามว่าฝีมือการกระโดดผมใช้ได้ไหมก็ถือว่าเก่ง
กระจอก
แต่ไม่ถือว่าเก่งอะไรขนาดหุบปากไม่ได้ chun party โด
กระจอก
เก่งกว่าเกแล้วกันนะฝีมือการปักบัวเขา
กระจอก กระจอก
โอเคกระจอกก็กระจอกวะ
หัวเยอะ เกกระจอก
อึดจึมานะกระโดดลงมานะ มันต้องกดชิปนะตรงเนี้ย เอ้ยนิดเดียวออกมา เริ่มหงุดหงิดละถ้ากดชิปมันจะสปีดแบบเนี้ยฮะ อ้าวชินี่ ถ้ามีคำหยาบหรือก็ขออภัยด้วยนะฮะเวลาเล่น Robloxian High School นะ แล้วอยู่ใน map ปรากฏเนี่ยปกติผมจะชอบหัวร้อนนะใช่ปกติหัวร้อนเลย ผมก็ใช้เทคนิคเนี้ยให้กับ chun party นะก็โอเคผ่านนะ
กระ
แต่ผมกลับเป็นคนบอกวิธีแล้วก็ไม่ผ่านเนี่ยนะ งง
รู้แล้ว
นี่เดินผ่านแน่เลย ไปเลย ตรงเนี้ยอย่ากด shift นะถ้ากด shift ปุ๊บมันจะวิ่งเร็วติด high speed เทนนิสแล้วก็ หล่นลงร่วงเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก็อย่ากดไอ้พวกตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ยปากโกปกติไม่ต้องเป็นไรนะฮะนี่ฮะปากโก ตรงนี้เดี๋ยวผมแนะนำนะตามผมมาได้เลยนะ บางทีมือก็ต้องกดชิปนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้กดเลยนะตรงเนี้ยตรงเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมวิ่งมาตรงนี้ผมต้องกดชิปนะ ทางนี้ก็กดดึงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนะฮะ ตรงนี้ยากเลย โอ้คิด ปุ๊บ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 กึบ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 นะ ตรงนี้ผมแนะนำให้กดชิปนะแต่ต้องกดชิปแบบตลอดเวลานะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวกระโดดขึ้นมาได้เลย นะฮะแล้วกระโดดปุ๊บปุ๊บขึ้นมา ถ้าคุณตายตรงนี้คุณเริ่มใหม่เลยแล้วกัน ใช่คุณต้องเริ่มใหม่ผมไม่สาธิตแล้วกัน โดนเลยตรงนี้ได้นะไม่เป็นไร ไอเลเซอร์ตรงเนี้ยห้ามดูนะ กึบ
โอ้ย
กึบนะ กึบกึบ
โอ้ยไป
กึบ กึบ ลงไปปิ้งตรงเนี้ยมันไม่หายนะ ตรงนี้ยากตรงนี้ยาก โอ้กระโดด กดกระโดดแล้วกด W อ่ะนิดนึงโอ้แล้วกด มัน ผมเร่ง speed ก่อนแล้วกัน แต่ speed เอาจริงนะผมสารภาพแล้วกันผมกดตัดต่อไม่เป็นนะฮะ แต่ผมว่าส่วนใหญ่นะผมก็จะ รีบนะรีบ แล้วคลิปโปรเจกต์คลิปต่อไปของผมนะวันศุกร์ก็คือจะเป็น Five Nights at Freddy's World นะ ซึ่งจะเป็นเสียงมีเสียงพากย์แล้วนะแล้วก็เริ่มใหม่หมดเลยนะเพราะว่าปกติ มันไม่ต้องอันนั้นไงคือมันเริ่มใหม่ไงนึกขอดูก่อน อัดไปได้แล้ว6 นาทีนะ มานะ ตอนนั้นผมใช้ skin ผู้ชายแล้วมันแบบว่า แหลกกับมันค้างเอ้ยไม่ใช่มันค้างดิมันลื่นมันลื่นใช่มันลื่น เนี่ยนี่คือการเดินปกตินะ ชีฟ ดูให้ออกด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีมาถามว่าทำไมพี่กดทำไมผมกดชิปแล้ว ทำไม มันถึงแบบว่าไปแบบว่าเร็วเกินนะฮะทำไม ของผมมันทำได้ ทำไม่ได้แล้วทำไมของพี่ทำได้แบบเนี้ย บอกแล้วนะ ดูชิปกับไม่ชิปให้ออกนะฮะ ไปดูกันต่อนะ ทุกคนนะสามารถไปกดติดตามช่อง chun party khaooat ch ได้เซียเปิดแล้วก็ LTF Gamer TV นะฮะ ช่องมีคุณภาพนะ อันนี้คือเป็นแบบว่าตอนที่ เป็นวิชาวาดรูปนะ ซึ่งถามว่าผมไม่ไปอ่ะเอ๊ะหน้าด้านพอเดี๋ยวโดนครูตบไม่ใช่เลย หยอกหยอก แนะนำนะเวลาที่ผม ใช้ขาสั้นๆเพราะนะ มันไม่ค่อยโดนนะ มันแบบมีสิทธิ์โดนยากดูจากขาเล็กๆก็น่าจะรู้นะ รีบแล้วตอนนี้ไม่พูดมากแล้วเจ็บคอ เดี๋ยวรีบสปีดไปถึงตรงนั้นเลยแล้วกันนะตรงที่เราตายไม่เกี่ยว
ดูเขาแล้วหา ใช่ใช่
ได้ยิน chun party ขอได้ยินเสียงจากช่อง chun party ก็ขออภัยด้วยนะ ขอ chun party เอาไปสายพูดหยาบนะครับเอ้ย
ที่เสียงก็พูดหยาบ
ไม่เคย
เธอ เอาเป็นพูดดีเธอ
ไม่เคย
เอาเป็นเธอดีมาเธอ
ไม่เคยจริงๆ
ปกติพูดมากกว่าผมอีกปะโท
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงอย่าไปฟังนะอย่าไปฟังอย่าไปฟัง
ปะโท ปะโท
ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง ผมเป็นสายไม่พูดคำหยาบนะครับ <laughs> ก็ ทำไมเวลาผมบอกว่าผมเป็นสายไม่พูดคำหยาบแล้วมีคนว่าเยอะจังวะ
เฮ้ย
บางทีนะถ้าผมพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะ หัวร้อนไม่ใช่อะไร เฮ้ยไปเลยมาสีข้ามปิ้งปิ้งปิ้ง
เขาบอกว่าพูดดีกับ
นี่ก็ตอนผมอัดก็2 ทุ่มแล้วนะ ไปไป มาเลย ชวิง ชวิงชวิงชวิงปิ้ง เฮ้ยเลยเลยเลยเกือบเลยเกือบเลย จุดตรงนี้ละจุดตรงนี้ผมว่ายากนะ คนอ่านระวังผมชิวๆตรงนี้ ถามว่าตรงนี้ถ้าตกจะเป็นไรไหมผมไม่เคยตกนะ หนึ่งหนึ่งกดผิดกดผิด ตอนเนี้ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะฮะ ก็จะแบบว่าผ่านได้เลยนะฮะตอนเนี้ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ ครับผมนะ จังหวะไข่มันหล่นนะฮะ ชิงชิง ปึ๊บนี่นะ ลงเลยปิ้งแล้วก็ได้ชิงตึงเนี่ยได้แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็จะวับเรากลับไปนะครับ ว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะ
ก็ทำตั้งนานแล้วโถ
บ๊ายบาย